สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ เพราะจริงๆแล้วในเรื่องราวของความรักนี่นะจ๊ะละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆนะคะ ไม่มีใครจะรู้ดีที่สุดเท่ากับใจของคุณนะคะ ใจของคุณจะเป็นผู้เลือกและก็ตัดสินใจในเรื่องราวของความรักค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้นะคะ โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ ง่ายๆค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะ สิ่งที่เห็นในไพ่นะคะ พลังงานของไพ่ในเดือนเมษายนนี้ เก๋เห็นพลังงานของความสุขนะคะ เพราะมีไพ่ทั้งสองถ้วยด้วยนะ ไพ่หกถ้วย ไพ่สี่ไม้ หรือแม้กระทั่งพลังงานที่ใหญ่สุดคือพลังงานเดอะซัน เรื่องราวของการเริ่มต้นด้วยก็ได้นะคะ เรื่องราวของ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักค่ะ เหมือนกับอาจจะมีเนี่ยใครกำลังจะได้เจอใครสักคนในช่วงเวลานี้นะ หรือบางทีอาจจะเจอมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ มันมีกลิ่นอายของความรู้สึกนะคะ มีกลิ่นอายของความรัก มีกลิ่นอายของความเข้าใจกัน เหมือนได้เจอคนที่ใช่ คนที่ตามหานะคะ พลังงานของสองถ้วยและเดอะซันนะ มีการเริ่มต้นดีๆ เป็นการพบเหมือนกับพบแบบพบโซเมทก็ได้นะคะ พบคนที่ตามหาทั้งที่เราไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เจอ มันเป็นพลังงานที่บางครั้งคุณเองก็แทบไม่เชื่อใจตัวเองเลยนะคะว่าเรื่องราวอย่างนี้มันจะเกิดกับเราจริงๆหรอ ความรักที่เหมือนหล่นมาจากฟากฟ้า อยู่ดีๆเหมือนพรหมลิขิตไม่ได้ตามหาแต่กลับหากันเจอนะ พอไพ่เดอะซันและถ้าสองถ้วยอยู่ด้วยกันเนี่ยเก๋ว่ามันเป็นช่วงเวลาของความสุขนะคะ การเริ่มต้นที่ดี ความรู้สึกดีๆพบเจอคนที่เป็นเคมีที่เข้ากับเราได้ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ตามหา จนคุณก็แทบจะไม่เชื่อตัวเองนะ เหมือนอาจจะมาจากที่ที่คุณไม่คาดฝัน ที่อาจจะอยู่ไกลกัน แต่มีอะไรบางอย่างดึงดูดให้มาพบมาปะมาเจอมาเจอกันด้วยก็ได้ค่ะ หลายท่านหลายคนอาจจะได้เริ่มสานสัมพันธ์อะไรกับใครไปแล้วนะคะ ในการเริ่มต้น แล้วความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า คนที่คุณได้กำลังเริ่มต้นอยู่เนี่ย หรือถ้าใครยังไม่มีในไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ ไพ่ในลักษณะแบบนี้คุณต้องเจอคนนั้นแน่นอนค่ะ บางทีไพ่เดอะซันเนี่ยอย่าถามว่าเจอที่ไหนนะคะ คือเจอต้องได้เจอ แล้วมีสองถ้วยประกบ มันคงเป็นเวลาของเราแล้วจริงๆส่วนท่านไหนที่ได้เจอใครศึกษาดูใจใครอยู่ หรือได้เพิ่ง open relationship กับใคร ช่วงนี้นะคะ คุณเองก็มีความรู้สึกว่าเหมือนคนนี้แหละ คือใช่จริงๆนะ มาแบบที่คุณแบบไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ไม่เชื่อโชคชะตาตัวเองด้วยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองอาจจะปิดจ็อบในเรื่องราวของความรักไปแล้วนะคะ คิดวางแผนไว้แล้วด้วยซ้ำว่าไม่เอาแล้วไม่มีความรัก ปีนี้จะเป็นปีแห่งการทุ่มเทเรื่องราวของการงานการเงินสร้างตัวเองทำให้ตัวเองเป็นปึกแผ่นเข้มแข็งนะ แต่ว่ามันเหมือนมันปฏิเสธไม่ได้อะ แล้วก็คุณเองก็อาจจะพยายามตั้งกำแพงมาหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่ผ่านมา ใครจะเข้ามาเจาะอะไรคุณเนี่ยยากมากนะ คุณอาจจะใช้ชีวิตสนุกสนุกไปนะคะ คุยกับทุกคนแต่คุณเหมือนกับไม่ได้ให้ใครเข้ามาในวังวนชีวิตของคุณมากๆ คุณอาจจะมีจุด safe zone หวงพื้นที่มีกำแพงในเรื่องราวของความรัก เพราะที่ผ่านมาอาจจะเจออะไรมามากมายทำให้คุณอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจคนสักเท่าไหร่นะ หรือไม่กล้าที่จะเปิดใจที่จะให้ใครอย่างแท้จริง แต่ว่าคุณเองก็อาจจะมีเพราะมีไพ่ราชินีพระจันทร์เหมือนอีกเซนส์หนึ่งของด้านคุณก็บอกว่า แต่คนคนนี้น่าจะใช่นะ เพราะเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เจาะกำแพงของคุณมาได้ มาที่คุณแบบไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รีบร้อนเร่งรีบนะคะ เหมือนเหมือนค่อยๆมา ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดู คือคุณไม่ใช่คนที่เร่งรีบในเรื่องราวของความรัก และคุณไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะ ดังนั้นคนคนนี้ก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองมาสักระดับหนึ่งเลยล่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็ได้นะ มันก็ใช่แหละ และด้วยพลังงานของคุณเนี่ยนะคะ คุณเองเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องราวของความนะความรักนะ ถึงอาจจะบางคนดูไม่ออกว่าคุณทุ่มเทนะ คุณอาจจะดูนิ่งๆ แต่ถ้าคุณให้ใจใครแล้วเขาเรียกว่าเต็มที่เต็มเหนียวเต็ม steam เลยนะคะ แล้วพลังงานของคุณเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมาชาวมังกรค่อนข้างเป็นคนที่น่ารักนะ มีพลังงานของความน่ารัก นะคะ คุณเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ คุณคุณอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าใกล้คุณ คุณมีความมั่นใจตัวเองนะคะ แต่ไม่ได้มั่นใจแบบว่า โอ้มั่นหน้าอย่างเดียว ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นมั่นใจที่เหมือนใครมาอยู่ด้วย เหมือนจะอาจจะได้รับพลังบวกจากคุณ ได้รับคำแนะนำนะคะ เขามีปัญหาอะไรมานะคะ คุณมีทั้งความแข็งและความอ่อนโยนในเวลาเดียวกันนะ มันก็เลยเป็นพลังงานดึงดูดและเสน่ห์ของคุณที่คนก็อยากจะเข้ามาใกล้ชิดคุณนะคะเช่นการพอกลับมาในเรื่องราวของความรัก เวลาถ้าคุณถ้าคุณตัดสินใจที่จะรักใครหรือดีกับใครแล้วเนี่ย คุณก็จะทำแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ แล้วก็จะเต็มที่เลยนะคะ บางทีตรงจุดนี้แหละที่อาจจะทำให้บางครั้งคุณก็อาจจะมีกำแพงกับตัวเองว่าที่ผ่านมามันเต็มที่ไปแล้วมันอาจจะไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมา หรือว่ามีความสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณเป็นแผลใจให้กับคุณนะ พอคุณโดนอะไรบางอย่างมา คุณก็ยิ่งตั้งกำแพงสูงขึ้นไปอีก มันมันมันขัดแย้งกันนะคะ แต่ช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเจาะกำแพงอะไรหลายอย่างคุณมาได้นะ แล้วความรักความสัมพันธ์มันก็เหมือนดำเนินมาได้ด้วยดีด้วยนะคะ มันก็หลายๆอย่างที่ศึกษาดูใจมา แต่ช่วงเมษาอยู่ดีๆ คุณก็เกิดมีความคิดมากขึ้นมานะ เดือนนี้ต้องระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเซนส์คุณบอกว่าเหมือนเนี่ยใช่แล้วล่ะ แล้วก็ดูมาสักระดับหนึ่งแล้วนะ หลายท่านหลายคนอาจจะมีกูรูที่นับถือ อาจจะมีหมอดูนักพยากรณ์นะคะ หรือตัวเองอาจจะรู้ศาสตร์อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้มา คุณเองคุณเองอาจจะเอาคำนวณวันเดือนปีเกิดของคนคนนั้นดูแล้วก็ได้ก็ได้ เอ๊ะมันก็เข้ากับเราได้นะ เขาก็ไม่ได้ร้ายนะ นู่นนี่นั่น หรือว่ากระทั่งเซนส์ตัวคุณเอง คุณก็บอกบอกกับตัวเองเลยว่า เฮ้ยมันใช่อ่ะนะ ใช่อ่ะ น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่านะคะต้องบอกว่าว่าเขาก็เข้ามาแบบเป็นหกถ้วยอ่ะดูแลคุณด้วยนะ ดูแล take care นะ คนคนนี้อาจจะมาในทักษะความเป็นเพื่อนก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมีวัยน้อยต่างจากคุณก็ได้ เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือผู้ใหญ่จากคุณกว่าคุณก็ได้ แต่เขาจะมีความเป็นเหมือนกับมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองนิดนึงแอบซุกซ่อนอยู่นะคะ แต่โปรไฟล์ภายนอกของเขาก็ต้องบอกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ทีเดียวนะเป็นไพ่ราชาถือไม้นะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเขาสดชื่นนะคะเขามีพลังนะคะแล้วก็ดูมีเสน่ห์ในแวดวงหรือสังคมที่เขาอยู่นะคะ เนี่ยแหละค่ะพอช่วงพลังงานแบบนี้ทำให้คุณเองก็อาจจะมาอยู่ดีๆเกิดระแวงขึ้นมาอย่างนั้นแหละค่ะหรืออาจจะมาจากการที่มีผู้คนนะคะเพื่อนฝูงคนแวดล้อมของคุณสังคมของคุณนะญาติพี่น้องอาจจะเข้ามาพูดหรือว่ามาทำอะไรให้คุณรู้สึกสับสนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะคุณเองก็อาจจะรู้สึกบางคนมันอยู่ไกลกันด้วยนะคะอาจจะไกลกันด้วยระยะทางมีความต่างอะไรกันหลายๆอย่างนะคะก็อาจจะมาเป็นประเด็นที่ทำให้อยู่ดีๆเนี่ยคุณมาคิดในเรื่องราวเหล่านี้ความหนักแน่นนะคะเซนส์ของคุณคุณเริ่มสั่นคลอนนะคะแล้วก็เริ่มขัดแย้งกับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะหรือบางทีฟังคำพูดของคนอื่นมาผู้หวังดีนะคะคนมาตักเตือนมันก็อาจจะทำให้ช่วงนี้อารมณ์คุณค่อนข้างแกว่งไกวไปนะแล้วก็อาจจะยังตีกันนะคะมีความหงุดหงิดยุ่งเหยิงอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้นะคะมีความสับสนนะคะมีประเด็นอะไรมา บางครั้งเพราะบางครั้งเนี่ยต้องบอกคนคนนี้บางครั้งคุณเหมือนคุณดูเขาออกมากเลยนะแต่บางครั้งคุณก็เหมือนเขาดูดูยากนะคะเพราะบางทีเวลาเขาอยู่ในสังคมของเขาอะเขาก็ยังเป็นแบบเก้าถ้วยอะมีเสน่ห์นะคะบางคนมีคน ก็เรียกว่ามีแฟนคลับมีคนติดตามนะคะบางทีก็ทำให้คุณเกิดมาคิดด้วยแหละเพราะว่าเขาบางทีอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากเราคุณเองก็อาจจะมาคิดว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเขาดีกับคนอย่างนี้ทุกๆคนไหมหรือเอ๊ะเราคิดไปเองไหม นะมันก็เริ่มอยู่ดีๆเดือนนี้ไอ้ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวคุณมันกลับมีอะไรบางอย่างมาทดสอบให้คุณสับสนนะคะช่วงนี้บอกเลยคิดมากขึ้นมาทีเดียวนะ แล้วก็เหมือนกับเอ๊ะทำไมคนนู้นก็พูดคนนี้ก็ทักหรือบางทีคุณเองอาจจะรู้สึกแกว่งไกวในอารมณ์อะไรของตัวเองก็ทำให้เรารู้สึกเครียดเครียดหรืออะไรได้เพราะบางครั้งเนี่ยต้องบอกคนคนนี้เวลาที่เขายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานบางทีเขาเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะบางทีช่วงนี้เองซึ่งจริงคุณเข้าใจตรงจุดนี้นะเพราะคุณก็เป็นคนชอบทำงานคุณเป็นคนมีเวลาส่วนตัวต้องมีแต่ช่วงนี้คุณเองอาจจะ เอ่อน้อยใจไปหน่อยเพราะช่วงนี้เขาอาจจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานการสร้างตัวเองนะคะการบุกเบิกธุรกิจนะคะหรือจะทำอะไรตรงนี้ให้เหมือนกับเข้มแข็งก่อนเนี่ยเหมือนเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี มี เลอค่านะคะมีพลังมีโปรไฟล์ดังนั้นการที่เขาจะเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวตนว่าเขาก็เข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรด้อยไปกว่าเรานะเขาเข้ามาด้วยความจริงใจไม่ได้บอกมาหวังอะไรจากเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะมันเป็นเรื่องราวพลังงานแบบนี้นะคะว่าอยู่ดีๆตรงเนี้ยเรื่องของเขาเรียกว่า ความคิดนะคะเพราะมีไพ่เรื่องราวของความคิดเก้าดาบนะคะความกังวลนะคะเข้ามาท้ายไพ่เก้าดาบจะเป็นความเรื่องราวของความคิดมากเกินไปด้วยก็ได้นะคะก็เลยอาจจะทำให้เป็นประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตใจของคุณตอนนี้ค่อนข้างสั่นคลอนและค่อยไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะว่า มันเหมือนกับ เขาคนนี้นะคะก็เหมือนอาจจะเคยผ่านอะไรมาเขาอาจจะมีประเด็นดราม่าในอดีตอะไรมาซึ่งบางทีเนี่ยคุณเองก็พอช่วงไหนที่จิตใจเราไม่เข้มแข็งแล้วก็อาจจะเผลอกลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอีกไหมเขาเลิกแบบเดิมแล้วหรือยังเขาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาจริงใจหรือเปล่าช่วงนี้จะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นมากับชาวมังกรนะคะแต่ก็ไพ่ก็แนะนำว่านะ ก็ มันมีไพ่พลังงานของสี่ไม้อยู่ด้วยละค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้อาจต้องลองเชื่อ Six Sense ของเราเองจากจิตสัมผัสของคุณหรือจากความรู้สึกของคุณนะคะเพราะจริงๆในเรื่องราวของความรักเนี่ยไม่มีใครรู้ดีกว่าหัวใจของเราค่ะแล้วก็การกระทำต่างๆนะคุณก็ใช้ตรรกะของความเป็นเหตุและผลนะคะซึ่งชาวมังกรเป็นคนธาตุดินมีตรงนี้อยู่แล้วค่อยๆบวกลบดูค่อยๆดูความจริงคุณอาจจะเห็นสิ่งที่คุณหาคำตอบอยู่ด้วยก็ได้นะแต่ด้วยพลังงานของไพ่เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ที่ยังโอเคอยู่นะคะถ้าอะไรที่คุณไม่ได้เห็นด้วยตัวเองหรือมาจากเพียงความรู้สึกที่คิดมากเพราะบางคนเนี่ยไปรวมเรื่องราวอดีตตัวเองด้วยนะเอ๊ะช่วงนี้เขายุ่งไปเออมันอาจจะเป็นเหมือนที่เราเคยโดนมาหรือเปล่าคือหลายๆอย่างมันผสมกันน่ะนะไพ่ก็บอกว่าลองใจเย็นๆนะคะค่อยๆมองนะคะเพราะดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณนะคะยังวนๆอยู่รอบตัวคุณนะยังให้เวลาคุณนะคะกับคุณอยู่ด้วยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องราวของครอบครัวด้วยนะไลฟ์สไตล์ของแต่ละฝ่ายบางทีพอไปมาบางทีเข้ากันได้พอไปเจอกลุ่มเพื่อนเอากลุ่มเพื่อนดูเหมือนแตกต่างกันอะไรเงี้ยมันอาจจะมีประเด็นตรงนี้เข้ามานะคะเหมือนคนอื่นน่ะมาเป็นอิทธิพลนะในจิตใจของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่แปดถ้วยนะคะมีไพ่ Death นะคะมีไพ่ Ace of Swords มีไพ่แปดเหรียญนะจ๊ะมีไพ่ The Lover นะคะแล้วก็ไพ่หกไม้ เขาเองนะคะอาจจะเคยผ่านอะไรที่วุ่นวายมาเขาเองอาจจะในอดีตเขาอาจจะยังไม่ไม่ใช่คนที่ perfect สักเท่าไหร่นะคะหรือเขาต้อง move on จากเรื่องยุ่งยากอะไรมาหรือเขาอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขในอดีตนะแต่เกิดว่าช่วงนี้เขาพร้อมนะคะที่จะเป็นคนใหม่นะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะอะไรที่เป็นอดีตก็ให้มันจบไปนะเขาพร้อมที่จะเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะเขาเองอาจจะเคยผ่านอดีตอะไรมามากมายอาจจะไม่ได้ดีพร้อมหรือสมบูรณ์ที่สุดแต่เขาก็เหมือนกับเขาว่าถ้าช่วงนี้ถ้าเขาเจอใครที่ใช่เนี่ยเขาก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเขาไม่ได้อยากกลับไปเป็นวังวนแบบเดิมนะคะก็ต้องบอกเลยอาจจะเป็นพลังงานคนไกลก็ได้นะคะคนที่เขาเป็นมีตำหนิมาแล้วขอประทานโทษพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือคนผ่านในเรื่องราวของความรักอะไรมาแล้วแล้วช่วงนี้ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาเจอคนที่ใช่ซึ่งเขาก็มองแล้วว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เข้าใจในตัวตนของเขานะเขาแล้วก็รับตัวตนเขาได้แต่เขาก็จะแก้ไขหลายๆอย่างนะที่มันไม่ดีนะคะไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นถ้าไม่ดีก็จะพร้อมเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะแล้วก็ทำในเรื่องราวของความรักเนี่ย ให้ดีขึ้นเพราะเขาก็เชื่อในเรื่องราวของรักแท้นะคะเชื่อในเรื่องราวของโซเมตเชื่อในเรื่องราวของพรหมลิขิตบางทีความรักเนี่ยถ้ามันจะมานะคะในช่วงเวลาที่เหมาะสมมันเป็นไปได้นะแล้วเขาก็ เขาก็มั่นใจเกี่ยวว่าเขาผ่านเรื่องหนักๆมาเยอะจนบางทีอาจจะบูลลี่เรื่องราวของความรักแล้วก็ได้แต่ช่วงนี้พอเขามาเจอคุณเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกใบใหม่นะความรู้สึกใหม่เปิดจิตวิญญาณใหม่ของเขาอีกด้านหนึ่งนะแล้วเขาก็อยากทำตรงเนี้ยให้มันดีนะคะ ก็เหมือนกับว่าก็ให้เวลาไม่ต้องรีบก็ได้นะมันมีทั้งแปดเหรียญและหกไม้พิสูจน์กันไปสินะใจเย็นๆอย่าเพิ่งฟังใครมากนะเวลาเนี่ยจะพิสูจน์ตัวตนของเขาเองว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ เพราะเขาอาจจะมีอดีตอะไรมาจริงๆแต่ว่าอดีตมันจบไปแล้วนะเขาคงอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะแล้วก็ให้เวลาพิสูจน์กันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ คือไพ่อย่างนี้ต้องไม่รีบนะแล้วทำแบบคือเขาก็บอกไม่อยากให้คุณรีบแต่ค่อยๆดูกันไปสิค่อยๆดูกันไปเขารอได้นะก็อย่าเพิ่งปิดกั้นกันด้วยนะ ภาพรวมคือมีเจ็ดถ้วยนะคะมีเก้าไม้ค่ะมี Judgment นะคะแล้วก็มี Prince of Cup นะคะแล้วก็มี Wheel of Fortune ค่ะโอ้ยยังอยู่ในการเลือกการตัดสินใจทุกคนยังเลือกได้นะคะภาพรวมอยู่ในช่วงเวลาของการเลือกการดูอยู่ต่างฝ่ายต่างดูกันด้วยก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคุณที่คัดสรรเขามากกว่าเขาก็ไม่ติดนะคะแต่ช่วงนี้เขาก็ยังแบบว่าขอให้เขาได้ส่งความรักความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆที่มีมาให้กับคุณเถอะอย่าเพิ่งปิดกั้นอะไรลงไปเลยและช่วงนี้เขาก็อยากจะบอกให้คุณสื่อสารพิเศษนิดนึงว่าอาจต้องมีการใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะแล้วก็ ลองมองอะไรที่ความเป็นจริงนะแล้วก็ปล่อยให้ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดำเนินเป็นไปอย่าเพิ่งกลัวหรือว่าอย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนะคะเพราะมีบางมีคนนึงยังคิดว่าตัวเองจะถูกเลือกหรือเปล่าจะเป็นช้อยส์หนึ่งของใครหรือเปล่าเนี่ยด้วยนะมีความกังวลตรงจุดนี้ด้วยนะคะแต่ภาพรวมน่าจะยังติดต่อสื่อสารกันต่อนะแต่อาจจะมีบางช่วงที่เงียบๆนิ่งๆไปนะคะอึดอัดอะไรบางอย่างเดี๋ยวมันก็จะกลับมาคุยมาเคลียร์กันนะคะในภาพที่มีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ